งิ้วหรืออุปรากรจีน ศิลปะการแสดงที่มีความหลากหลาย เป็นการผสมผสานระหว่างการร้อง การแสดงลีลาท่าทางประกอบของนักแสดง ให้ออกมาเป็นเรื่องเป็นราว โดยนำเหตุการณ์ต่างๆในพงศาวดารและประวัติศาสตร์ มาดัดแปลงเป็นบทแสดง นอกจากนั้น เรื่องราวความเชื่อ ประเพณี ศาสนา ก็จะถูกนำมาผสมผสานอยู่ในการแสดงงิ้วด้วยเช่นกัน ความโดดเด่นของการแสดงงิ้ว นอกจากลีลาการร่ายรำ การเคลื่อนไหวของผู้แสดงแล้ว เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ตลอดจนการแต่งหน้าก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บ่งบอกถึงบทบาทของตัวแสดงได้อย่างชัดเจน ส่วนสีสันของการแต่งหน้าที่แตกต่างกัน จะบ่งบอกถึงบุคลิกอุปนิสัยของตัวละครได้เป็นอย่างดี สำหรับงานตรุษจีนปากน้ำโพ เป็นประจำทุกปีที่จะมีการแสดงงิ้ว เพื่อร่วมเฉลิมฉลองประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ สมยศลือศักดิ์อมร ผู้จัดการโรงงิ้วเปิดเผยว่า
พูดถึงรวมตัวมันก็รวมตัวมาตั้งหลายปีแล้วก็เกือบ100 ปีแล้วอ่ะอันเนี้ยคณะเนี้ยนะแต่เรารับช่วงต่อเข้ามา
ทุกวันนี้ ผู้แสดงงิ้วที่จะสืบทอดนั้นมีน้อย อาจจะมีวัยรุ่นที่สนใจการแสดงงิ้วอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะมีเพียงนักแสดงรุ่นเก่าๆ ที่ยังรักการแสดงงิ้วอยู่
ถ้ามีพวกเด็กๆรุ่นน้องเขาต้องการเราก็มีสืบทอดจะถ้าเด็กรุ่นน้องบางคนเขาไม่ต้องการเราก็ไม่จะสืบทอดยังไงนอกจากใจเขารักจริงๆ เราถึงจะสืบทอดให้เขา แล้วเมื่อเขาอยากมาอยู่เราก็ให้เขาอยู่ที่เขารักอ่ะ มีรุ่นน้องๆมีตอนนี้ก็อายุ17 18ก็มีเขาเรียนหนังสือแล้วเขาอยากมาอยู่โรงงิ้วเพราะอยากจะเป็นนักแสดงเขาก็เราก็มาอยู่เขาก็เราก็รับมีก็มีบ้าง แต่คณะถ้าจะคณะไม่ได้เวลาคณะเดียวหลายคณะเหมือนกัน คณะงิ้วเราก็มีคนดูเยอะนะแต่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะน้อยแต่กรุงเทพเยอะทุกที่ใช่ไหมมันก็เหมือนลิเกมีแม่ยกมีอะไรเหมือนกัน แล้วอยู่ยิ่งอยู่กรุงเทพแม่ยกมีก็มีให้เหมือนกันเหมือนลิเกเลยตามหลักเหมือนกันเลยงิ้วอ่ะมันอนุรักษ์ตลอดจะ ปิดฉากไหมมันไม่มีปิดฉากถ้ามีศาลเจ้ามีศาลเจ้าที่ไหนงิ้วตรงนั้นก็ต้องมีนอกจากเราไม่มีศาลเจ้าส่วนใหญ่จะไม่มีงิ้วนะ ต้องมีศาลเจ้ามีก็มีงิ้ว จะหายสาบสูญไปไหมไม่เป็นไปไม่ได้ว่างิ้วจะหายสาบสูญนอกจากศาลไม่มีไม่ประเทศไทยเราไม่มีศาลเจ้าสินั่นสิงิ้วหายสาบสูญ
อนาคตของงิ้วหรืออุปรากรจีนในเมืองไทยยังจะดำรงอยู่ได้ตราบที่ศาลเจ้ายังมีผู้ศรัทธาจ้างงิ้วไปแสดง แต่หากศาลเจ้าขาดผู้ศรัทธาไม่มีใครเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนแล้ว งิ้วก็คงจะสาบสูญสิ้นไป สุมัทนาทีมข่าว KC News รายงาน